เป็นน้าขวาก่มีความผูกพันกับเราหลายนะมวาก่อนข่อกเท้ชื่อน้าอยู่น้ากินมาให้เพิ่นเดี๋ยวมาเห็นบ้านนี่แหละไก่ราชิคา์ดานน่กล้าท้าเขาอะแจำเป็นโคบออกทางอันไรทีมงานทุกที่เจ้าผู้เดียวบะแม่ไม่ได้ขวาเมามาเห็นกับมูรกับตาเลยกับสอ้โินใจมีแต่มาบอสอยู่แม่น อยู่ทุ่งเนาะก็รักใจจริงใจเราไม่ได้คอยอยู่เราคอยบุก่าดให้แล้วให้ชี้เบิ้งแม่บอกว่าเห็นเหตุการณ์ทำใจบ่ได้ทำใจพอได้ได้แต่การน้ำตาครับมีได้คอยกันนะมันทำใจบ่ได้เลยกันเห็นแบบนั้นกับตาสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกคนหนึงเด้อเนาะการพ่อพอกับสว่างตอนนี้ก็ยังอยู่เพื่อนประตูสุนทรอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็รทางพระเพิ่นขึ้นมาอาบุญให้พระเท่าเนาะ

ช่างก็ได้สบายดีเด้อสบายดีปว่าใคนาะคุณคุณคุณคือถาม่าเวียงกินีว่าช่างเหตุเื่อนองดาวภาคานี้คือว่าเนามาส่งสกัดมะเขเมื่อนานมือเห็ดว่ามือลแจ่นักพันยังประธนมาหอดเล้บนงบเิน เผักหลายเมืออยู่เนาะมาเลย์ยาก็ต้องเดี๋ยวข้างนนผู้ช่ยเพิ่นอาวะนี่เมนบอกนีูู่ช่วยโอ้โหมดจืดได้เมื่อไหร่มันจือหัวงสบายดีอสเนี่ยหดจืเพิ่นวัวนะใชู่้ช่วยนะช่ยเพิ่น ไปใช้ต้องผู้ช่วยไปนําบ่จะขับไปมาอีกหนก่งเนาะเนี่เพื่อนขับพ่อกินพี่้องเลยโอ้พระทรงองค์นั่นี่น่อยองค์นึ่งเนาะ

ก็หลายบ่าเมืนอคืนว่าเตียงฮักคนมัดบกาขึน่จ้าพี่จแดงนั่งมแนเดนเตียงจนฮักพี่น้องเอยเมื่คืนนจะมางานงานซุปกระเทาเนาะหลังจากที่เคนตันใจลุงกะญาติพี่น้องคนกะมา หัวง like ันเนาะเตียงกระทรงอะทองตามเตียงนะใส่นจะไคานเองประมาล้วก็มอเอาลดหมมา อ้าวสบายดีเที่ยวเขา <S <S OK, <S <S ่าอยู่บ่อเจะอุ้มมือนี่เข่านะยังอยู่เออใกล้แล้วล่ะเข่ากำลังใกล้ถึงจุดคอยเที่ยวเร้ยวานนี่ครับคอยมาชมสการพระทาวรทอนมือนี่โมได้ไปใสเป็นว่าสุงคุณแหละเนาะเน่นาฬิกาประทศการประทาวรมีอย่างเจ้าจับเห็ดไผ่เด็กคือโสงมือแค่จับให้นะ โอ้บอโอ้ทีมงานยูทู e หลายคนอยู่มารมส่งสาณมื่อวนนี้ทีเเลย่นมีอย่งบาบอยสบายดีเด้อสุกแะบอกข่าวในหน้านะข่าวในหน้าสุบกหูกับเกียวบอเกียวบเกียวกบผมบอบเกียวเป็นย่ังไรมันยังดวนดวนจะบอกใครดวนนะยังด่วน จะบอกอยังิดไหมตูพายตูพายสิมามาชงสกาดพเท่านี่แล้วผัดสมาบ้านผัิมาพรทาทันแล้วผัดสมกอาพันยูใช่ฮะพันอยู่ภากใต้พู่นแล้วตู้ตูพายเหรอะจะบอกเนาะแม่ตีแรกพามาผัดสีมาผันมาบพทันลูกเพิ่มเ็นั้นมาเอ่อไยส่ไปหับเราไงเรามาเราเองรามาเราเองแต่เราบริมานิ่เดอกวนนึงู้ตูพายแล้วอยู่ภักใต้บอตอนนี้นะเอาราไปน้ำไผยนะ ไปทำงานบโมหัวไปนะแม่ว oh, ่าบอโอ้บันนี้นายมาสิมาบ้านแล้วได้บนได้บาอือโอ้ขอยทิดว่าผตุพายอยู่บ้านเพิ่นไปทำงานหรอจ๊ะไปทำงานเลยเราไปปิดปีเลยแหละไปิดปีในใช้ผตุพายนะเอาเราไปตั้งใจเต็มโดนเราไปเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะบ่โอ้นี่ได้เสี่ยวละเสี่ยวแล้วบ่ โอ้ฉันบ่ฉันตุบบอยตุบจักตอนนี้ฝนกาลังอบุญหายเผาอยู่นะหาโตนะสองห้าปโตปโตและนหาโตเป็ดเ็เป็ดนึ่งเจ็ดนหารวมบาเจ็ดเนหาเนาะนนี้เรายาตาแปกอยู่กบเทพี่จังง่านะาัดนาง เอาในห้ง <Point> ตัเองแหละว่างานน้อยอยู่มันหลายเนาะนี่มันหลายสําหรับคนที่ว่าสําหรับที่ว่าเฮาบ่มีเนาะหลายสําหรับมีนี่เอสําหรับคนนี้เพิ่นตาธรรมดาครับจต้องกก้วยเฮ็ดวยเฮ็ดยงไดพี่น้องเนาะเพิ่นว่าชวยบ่ทางงลาเอิ้นว่าชวยเนาะที่ว่าเพิ่น thịt phải đừng lên nó cả áo mày xay ở ngân xay nó บบอนี่คอน้านยาเดียว้านบนนี่นเคยเลี้ยงปลาบ่เนาะีนกเนาะสก้อดีหน่อยเผื่จะลงไปดีนักจากที่ว่า พ่าเพิ่นมาให้บุญแล้วพนกกสีกรับบัดนี้เนาะตอนบา่นายพุ่นอเอ่พี่้องอยังสิไปทรงสก,การเส่าเนาะนางอ้อยอายากกระติวเต็มเคน ลิตรนี่แหละลูกสาวพ่อเฒ่าสุดทอนพี่น้องเลยเพิ่นก็เป็นห่วงขนาดเพิ่นว่าสิสิ้นใจแ้องก็ยังถามหาลูกสาวเพิ่นอยู่เนาะเอินได้ก็เพิ่นพ่อพ่อพ่อเอ้ยเขาพ่อว่าเป็นทางแข็งละอาบัตพ่อสีว่าบัตรลูกว่ารั้มมา่อนต่บัตรว่าอ้าทวเสือบ้าขึ้นดิ่งเอาอย่างกระติ้วนะฮะเต็มแขน บ้านจะชื่อบ่หันนี่เลยลพงใชเพิ่นชื่อได้นี่เออมาบ้านพุทธศูนยทอนก็นยังมีเล็กน้อยดินยางอยู่นะพี่น้องเนาะทังบ้านสาวางบัดบกคอยหินแล้วนอนเล็กน้อยจำประมาณน้องอ้อยนี่คนสี่นบ่ได้ดินยางติดเคนแบบนี้เนาะสบายก่อนตอนสาว่าง,งน้อยก็ดินอยู่คือเพิ่นนี่เสื่อน้ำแน่เนาะ้วก็ กฝนสีตกเนาะบรรยากาศคขึ้นพี่นองเลย พู้เู้แก่เพิ่นเนาะปรมาณวัสดีเนาวาสดีชาวบัขอยู่ไก่เนาะไกลคือบ้านเจ้าเจ้าเีคิดหมองจ้เจาวน่เรานั่งในบาาุลิบอกเราเน่เวลาแขกคุอยากกินน้าเพิคนชีน่นะพ่ไปนั่งยตั้งมือเ้ายานแขกคนมากเราไปินน เงี้แากนมาะม่ไบอกว่อนอยู่ไกลดิขับรถชาเนาะบอมาบอยเจ้าครูมาเรื่อยเเพรข่ายเเรื่องปลาเปอร์มอตปีนี้เพิ่ไวเลี้ยนเนาะ มันมันบบผันกรอยอยู่ได้เหนโกินมัโอ้มันเป็นไงบอมาเล็กๆขอไปหน่ยเขามาให้ันันกระ่อยไคือเราลืมมาหัวมันมัดดีับไปชงเลยผไม่น่าดีนะเพื่อถ่าเลือดปลาโต๊ะมาตอนวะมีใบแบบนี้ก็ดีกว่ดีดนกองแต่ว่าันนี่ิอน้าอันงกับานเฮาป็นไรเนาะมี่พกผู้กัน คนฮิตตุนบ่บ่บ่เนบ่เนาะคนเนี้ยเอาไม้ฮิตตุนเนาะฮิตตุนที่ว่าเกตเงินใส้ไหนพี่้ดงเลยนั่งเอาไม้ฮิตตุนเนาะ แบ,บีนี้สบายทขกันเปิดยวคุณทำรืื่อเดเอาไม่จังไจมาเห็นอารรเนาะบ้านคนในยังถืออยู่เนาะแต่บตบแลนะตบ,บ้านแต่ละเมืองก็บา้า,บานหาบัดมาหาต้นบนท่านบัด<ม>ปุอคนเขียน่นาดเป็นสี่เนาบอก็ดีได้เนาะกัง<อ>ดีอยู่คนถืออยู่พี่น้องเลยสมัยโบราณถิ่นบต

โอ้ยไห้น้องแหมแกคนคือบ่หลายปานได๋เนาะแกคนคือยังบ่หลายปานทั้งตื่นทั้งนั้นก็ยังมีางเลยิดอ่โอ้สิพอจังคนก็คือบ่หลายปานดสิดอกงนั้นก็ปกตินี่สิบ่มีน่เนาะไปล

หอยตุลาแหงก็ม่ใช่กเราาสบายดีเด้อบาบอเด้อข่อยเห็นนึ่งนะเจ้าหอยน้ำปลาตข่อยก้านน้ำตาชึมน้ำะว่าข่อยเป็นอยจังเป็นอย่งเพราะว่าหอยมีความผูกพันกับเราหลายนะมันต้อน่อยเท้ชื่อนาอยู่นักกินมาให้เพิ่นเดี๋ยวมาเห็นบ้านนี่แหละไก่ลาซิคาสบ้ามกล้าท้ายเฮาแต่จะเป็น กกออกทางอันวายทีมงานยูทูปพี่เจ้าผู้เดียวบ่แม่ไม่ได้คอยมาเยี่ยมขามาแม่มาเห็นกับมูอกับตาเลยกับโอ้มันน่านใจแฮมมีแต่มาบอสอยู่แม่โอ้ยูทูบเบอร์เนาะก็ล่าจะชื่นใจแต่ไม่ได้คอยอยู่ตราค่อยบุกการ์ดายแล้วให้ชีบิึงแต่บอาเห็นเหตุการณ์ทำใจบ่ได้ทำใจพอได้ได้แต่ด้านน้ำตาครับมีได้คอยกันนะมันทำใจพอได้เลยกันเห็นแบบนั้นกับตานะแต่ว่ามมาเห็นแบบนี้แล้วกับธรรมดาเนาะ เรากลับไปดีแล้วเนาะเย้เลยข่าวปาบุรีคืออะไรเนาะแองมาบอสเพิ่นกะเห็นเหตุการณ์เมื่อวานนี่พี่น้องเพิ่นกาหองหายน้ำผัวเถ่าเนาะเพิ่นกามีความผูกพันมาหลายปีพี่น้องเลยหลายปีแล้วแหละบางทางบาบอสกับบารโอลิเนาะเพิ่นมาเยี่ยมยามผัวเถ่าเนาะ ไอ้ยตัวทางนี้สิ้นใจเพิ่งกระห้องหายน้ำบึกกับปตีเพิ่นเนาะแต่สว่างมาเห็นมือนึ่งมือเดียวก็ยังคิดดีตูนเพิ่นพี่น้องเอ้ยวดีเด้อไปเฒ่าเออเพินสิมัดอันนี้ไปเฒ่าเลยเนาะคือคบเสื้อเป็นบ้ปลายีมาตะคัน

ถ่ายวัดสีหิดบุญไปหาเิ่นถึงปัดยันเุินบุต้กน้อสีประมาณนี้เด้เอพ่อแม่พี่น้องนอสว่างกะขอจุบพี่เพียง่นนี้นอะกะตอนบพายคุณยาเน,นอทางเมืองเพินเพราวา เผ่าสุนทรเพิ่นป็นทหารพี่น้องเลยทว่าทางเมืองเพิ่นเจ้านายเพิ่นมาหัวเวีงงนมาอ่านใบประวัติของเผ่าสุนทรเนาะกะบางเทือเพิ่นก่สิบริไทคลิปกะทั้งทีมงานยูทูบกับสีบ,บริไทเลยไกะสิไปชงกาชการเผ่าแบบบริายคลิปให้พ่อแมออ่พี่น้องได้เบิงเนาะเพราะวิญญานพิสกุฎเพิ่นพี่น้องเลยเนาะกะสาว่างขอบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามาหักชมคลิปของสาว่างเน,อเนอ้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขสุขคนเนาะพบพอกัอนม่ในคลิปหนาเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้การสบายดี